ไม่ยิ่งหนังสติ๊กไปหานั่น ยิ่งเสร็จเลือกคนซะ เห็นไหม
เขาจับหนังสติ๊กก็ตื่นแล้วลิง
เหรอ
โอ้โห นั่งเพียบเลย
แค่ดีดแต่มันจะซื้อ มันถ้าได้ที่จอดตรงนี้น่าจะดี โอ้ ลิงเยอะ
ไม่ดีหรอก มันจะดึงสายรถ
ดึงซิลิโคน นั่นน่ะ มันตีล่ะ หยาดบ่ หนูไว้เหรอลูก เมื่อคืนหาที่หาขันอยู่ดิ ใครเอาไว้เลย เขาก็ยังเห็นยืนเต้นอยู่
ใช่ไหมเนี่ย เต็มเลยนี่ไหมเนี่ย ออกมาข้างหน้า
มันไม่กินเนาะ อันสีๆ เนี่ย
มันอิ่มแล้วขนม
แล้วมันอยากกินอะไรอ่ะ
กินถั่ว
เหรอ
มันเคยกินดอก มันกินแต่ถั่วเนี่ย มันลงมา มันก็ไปผุน ไปเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม
สอบกินถั่วเหรอ เอาอีกไหมคะ
เห็นไหม เจ๊กเจ๊ก เห็นไหมเนี่ย เจ๊กเจ๊ก เจ๊กเจ๊ก แตงอะไร
ไม่ต้องไปหรอก สวนสัตว์ ไหนลูก ไหนคะ ยืนที่ไหน ยืนที่ไหน ยืน ดิ เต็มอยู่ นี่น่ะ อันนี้เต็ม หนูสิลงไปเฮ็ดหยัง
นู่น มันแลกกัน อยู่ข้างหน้าก็มา เห็นไหม
ที่แรกคือเหงานอนบัดเย็นลิงบัดนี้
โอ้ มันลงจากต้นไม้เห็นไหมหนู
อุ้ย วายเยอะแยะเลยอะ
โน่น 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 หมาไล่มันบ่หรือยังไง
ใช่
มันมาจากไหน
มันบ่ได้ย่านหมาเด้ มันไล่ฮอดหมา
เห็นไหม เฮ้ย มันมาข้างหน้าละ
ไหน มันมาตรงที่ไม่มีคนไง เอ้ย มันเคยได้กิน
โอ้
เอวาเขาออกลูกออกหลานเต็มไปหมดเลย ป๊าป้า อ๋อ อยากดูอย่างนี้ อ๋อ โอเคพ่อ เบิ่งเขาบ่ดื้อ บ่ดื้อ บ่ดื้อ เขานั่งเล่นซะ จะเอ เดี๋ยวเขาจะเอา เดี๋ยวเขาจะมาแย่ง